ดัดท่อ โค้ง 90 2ด้าน ให้ได้ระยะ แบบเป๊ะๆในที่เราต้องการ โดยไม่ต้องตัดใส่ข้อต่อให้เสียข้อต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันไปครับ โค้งแรกนี่เรา กะเอาเลยครับ เอาระยะตามที่เราต้องการ ว่าจะโค้งกว้างหรือโค้งแคบแค่ไหน โค้งที่2ให้เราวัดมาจากหลังท่อด้านโน้นนะครับ จากหลังท่อด้านโน้น สมมุติว่าเราเอาระยะที่ 80 ก็ให้เราขีดไว้ที่ 80 แบบนี้ ขีดไว้ อันนี้เป็นระยะ 80 ที่เราวัดไว้นะครับ วิธีการดัดก็คือเราใช้สูตร ด้านในด้านนี้เรียกว่าด้านในนะครับ ด้านใน2ส่วน ด้านนอก1ส่วน เวลาเราดัดก็ให้มันได้โค้งตามสัดส่วนที่เรา ทำไว้นะครับ บางคนก็อาจจะใช้ดินสอขีดเอาเพื่อ ให้ได้ระยะตามที่ต้องการ แต่อย่างผมนี่เดี๋ยวผม กะเอาเลยนะครับ ข้างใน2ส่วน ข้างนอก1ส่วนแบบนี้ ตัดเลยครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันดูครับว่าจะได้ระยะ 80 เซนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะครับว่ามันจะได้ 80 เซนตามที่เราต้องการหรือเปล่า80 เป๊ะ เราก็จะได้ ท่อที่โค้ง2ท่อแบบนี้เอาไว้ใส่ตรงเพดานระหว่างคานสองข้าง แบบเป๊ะๆ